จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตาย บางคนบอกว่าโลกจะสิ้นสุดลงด้วยไฟ และบางคนบอกว่ามันจะจบลงด้วยน้ำแข็ง คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าโลกจะจบลงอย่างไร ทฤษฎีของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ้างว่าถ้าผึ้งหายไปจากพื้นโลกมนุษย์ก็จะเหลือเวลาอีกเพียงสี่ปีเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ แต่มันเป็นความจริง ทำไมผึ้งถึงสำคัญมากขนาดนั้น และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตายจริงๆ มันจะเป็นจุดสิ้นสุดมนุษย์หรือเปล่า สงสัยใช่ไหมล่ะ เรามีคำตอบ มนุษย์มักจะรู้สึกสับสนเกี่ยวกับผึ้ง แมลงเหล่านี้สามารถทำอะไรที่หวานเช่นน้ำผึ้งได้ แต่พวกมันยังสามารถต่อยได้เจ็บปวดอีกด้วย ถ้าเช่นนั้นทำไมพวกมันถึงสำคัญ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผึ้งทั้งหมดตายไป นอกเหนือจากไม่มีขี้ผึ้งและไม่มีน้ำผึ้ง เราจะเกิดการสูญเสียมากกว่านั้นอย่างแน่นอน มีผึ้งมากกว่า สองหมื่น สายพันธุ์ในโลก พวกมันเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดของแมลงผสมเกสร และนี่คือวิธีการทำงานของพวกมัน ผึ้งเข้าเยี่ยมชมดอกไม้เพื่อเก็บน้ำหวาน เกสรจากดอกไม้ แล้วนั่นก็จะเกาะติดไปกับตัวผึ้ง ผึ้งก็จะนำเกสรไปยังดอกไม้อื่นๆ ละอองเกสรบางส่วนไปถูกกับส่วนสืบพันธุ์ของดอกไม้ และกระบวนการผสมเกสรก็เสร็จสมบูรณ์ ผึ้งจำนวนมากมีวิวัฒนาการร่วมกันกับดอกไม้เหล่านี้ และใช่แล้วพวกดอกไม้เป็นส่วนพื้นฐานของวงจรชีวิตของพวกมัน พืชเหล่านี้น่าจะสูญพันธุ์ไปหากปราศจากกระบวนการผสมเกสรโดยผึ้ง ยกตัวอย่างเช่น บลูเบอร์รี่และเชอร์รี่ ต้องพึ่งพาผึ้งถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผสมเกสร กลไกง่ายๆนี้มีหน้าที่ผลิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมล็ดพันธุ์ ผลไม้ ผัก และถั่วที่พวกเราบริโภคในแต่ละวัน แต่มันไม่ใช่แค่พืชที่ต้องขึ้นอยู่กับผึ้ง แม้แต่สัตว์ก็เช่นกัน พวกมันพึ่งพาผึ้งสำหรับอาหารของมัน หากผึ้งหมดไป สายพันธุ์ธรรมชาติของสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะตายเช่นกัน ผึ้งมีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตเมล็ดพันธุ์ ถั่ว เบอร์รี่ และผลไม้ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับสัตว์ส่วนใหญ่ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของเรา และจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์เป็นอย่างมากซึ่งหมายความว่าโลกที่ปราศจากผึ้งจะตกที่นั่งลำบากในการต่อสู้เพื่อประคับประคองประชากรมนุษย์ทั่วโลกถึง เจ็ดจุดแปด พันล้านคน หนึ่งในทุกๆสามมื้อที่เรากินจริงๆแล้วเป็นเพราะผึ้ง อาหารที่เราคิดว่าหาได้ง่ายจะเห็นการลดลงของการผลิต และซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราจะมีผักและผลไม้เพียงครึ่งเดียว ตั้งแต่ของพื้นฐานอย่างอัลมอนด์ แอปเปิล บรอกโคลี สตรอเบอรี่ แตงกวา และแม้แต่ฝ้าย จนถึงเมล็ดอัลฟาลฟาที่ผสมเกสรด้วยผึ้ง ของที่ใช้สำหรับการเลี้ยงโคนมก็จะหมดไป คุณพอจะจินตนาการได้ไหมว่าการหยุดชะงักของกุญแจสำคัญในห่วงโซ่อาหารนี้สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราได้เพื่อทำให้เข้าใจง่ายขึ้นไอน์สไตน์กล่าวว่าไม่มีผึ้งก็ไม่มีพืชไม่มีสัตว์และไม่มีมนุษย์และนั่นก็ค่อนข้างฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะและสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือเราสูญเสียผึ้งไปในอัตราที่น่าตกใจนักวิทยาศาสตร์และคนเลี้ยงผึ้งจัดการดูแลกับรังของผึ้งและพยายามที่จะหยุดคนไม่ให้ฆ่าพวกมันและความตื่นตัวในการปกป้องผึ้งไม่ได้ดีขึ้นเลยอาณานิคมของผึ้งจำนวนมากกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความผิดปกติของการยุบอาณานิคมซึ่งหมายถึงการตายอย่างกระทันหันของฝูงผึ้งที่เหลือไว้เพียงผึ้งที่มีสุขภาพดีเพียงไม่กี่ตัวในรังเพื่อรักษารังเอาไว้ผึ้งจำนวนมากตายทุกปีและนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากิจกรรมของมนุษย์มีส่วนสำคัญสำหรับเรื่องนี้การใช้ยาฆ่าแมลงมากเกินไปการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์สร้างขึ้นการเลี้ยงผึ้งที่ไม่ดีและการสูญเสียถิ่นที่อยู่ทั้งหมดนี้มีผลกระทบต่อประชากรผึ้งแล้วเราจะช่วยได้อย่างไร ในการเริ่มต้นให้เราให้ความรู้ตนเองและคนรุ่นต่อไปเกี่ยวกับผึ้งก่อน ผึ้งไม่อันตรายพวกมันค้นหาดอกไม้และไม่โจมตีมนุษย์จนกว่าพวกมันจะรู้สึกถูกคุกคามด้วยความเข้าใจที่ดีขึ้นเราก็จะเรียนรู้ที่จะเคารพพวกมันมากขึ้นอย่างแน่นอนมาลองปลูกพืชที่เป็นมิตรกับผึ้งกันเถอะผึ้งต้องการพฤกษชาติจำนวนมากเพื่อรักษารังให้คงอยู่หยุดการใช้ยาฆ่าแมลงและปกป้องฝูงด้วยหากคุณพบรังผึ้งโทรหาผู้เลี้ยงผึ้งในพื้นที่ของคุณสนับสนุนรังผึ้งหากคุณทำได้และเผยแพร่ความรู้ เราเข้าใจว่าเหล็กในของพวกมันเหล่านี้อาจจะเจ็บปวดแต่มนุษยชาติต้องการเพื่อนที่บินได้เหล่านี้ดังนั้นโปรดทำสิ่งที่คุณทำได้แสดงให้เห็นถึงความรักธรรมชาติและธรรมชาติก็จะรักคุณตอบมีความรับผิดชอบเป็นคนดีและมีความสุขอยู่เสมอ
คุณเคยสงสัยไหมว่าในมะเขือเทศกระป๋องช็อกโกแลตแท่งบรอกโคลีเหมือนกันตรงไหน ตรงที่ carb ไม่ใช่ โปรตีน ไม่ ไขมัน ไม่ใช่ แมลงไง ใช่ สัตว์ตัวเล็กยุเยียที่คุณอยากไล่มันไปจากบ้านนั่นแหละ ใช่เลย นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ แมลงหรือชิ้นส่วนแมลงอยู่ในอาหารส่วนใหญ่ของเรา แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายหรือส่งผลเสียต่อสุขภาพเลย เอ๋ ใช่ หูไม่ฝาดหรอก เวแกนกับชาวมังสวิรัติคุณอาจต้องพิจารณาเรื่องกินผักของคุณเสียใหม่นะ เพราะความจริงก็คือ คุณบริโภคแมลงราวหนึ่งถึงสองปอนด์ทั้งแมลงสาบ แมลงวัน หนอน และแมลงชนิดอื่นๆ ในอาหารของคุณทุกๆปี อาหารสำเร็จและกระป๋องเต็มไปด้วยชิ้นส่วนแมลง ทุกอย่างตั้งแต่บรอกโคลีปวยเล้งถึงมะเขือเทศกระป๋อง จะมีหัว ขาทรวงอก หรือแม้แต่แมลงทั้งตัวอยู่ อะไรนะ ถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่าแบบนั้นมันถูกกฎหมายเหรอ มันปลอดภัยเหรอ อย.มีกฎข้อบังคับเรื่องระดับของข้อบกพร่องในอาหารตามธรรมชาติที่เลี่ยงไม่ได้ ซึ่งไม่มีอันตรายและเป็นภัยต่อมนุษย์ เกือบทุกอย่างที่เราบริโภคเข้าไป มีบางส่วนของแมลงอยู่ทั้งนั้น ซึ่งอย.เล็งเห็นว่ามนุษย์สามารถบริโภคมันได้ ในอาหารสุขภาพ อาหารขยะ ขนม และเครื่องดื่ม ใช่ ถูกต้อง มาดูความจริงที่ช็อกกว่านี้กัน อย.อนุญาตให้ช็อกโกแลตแท่ง แต่ละแท่งมีชิ้นส่วนของแมลงได้ แปด ชิ้น หากกินช็อกโกแลตแท่ง หนึ่งร้อย ปอนด์ นั่นแปลว่าคุณอาจบริโภคแมลงหนัก หนึ่ง ปอนด์เข้าไป ดังนั้นคราวหน้า หากคุณอยากให้ช็อกโกแลตเป็นของขวัญใครแล้วก็คิดใหม่นะ หากกินขนมปัง หนึ่งร้อย ปอนด์ แปลว่าคุณอาจกินแมลงหนัก หนึ่งจุดห้า ปอนด์เข้าไป ในเครื่องดื่มก็มีแมลงด้วย รู้ไหมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกฮอปส์ในการทำเบียร์หนึ่งครั้งมีแมลงอยู่ ดังนั้นคราวหน้าหากคุณอยากจิบเบียร์เย็นๆ บอกบาร์เทนเดอร์ว่าขอ bug beer นะ ในอาหารกระป๋องทุกๆ สามจุดห้า ออนซ์ สามารถมีหนอนได้ สิบเก้า ตัว และปลวก เจ็ดสิบสี่ ตัว Red Velvet ที่คุณชอบนักชอบหนาจะมีคาร์ไมน์ของกินที่มีสีแดงสดใส ซึ่งทำมาจากช่วงท้องของแมลงแอฟริกันตัวเมียที่มีหน้าตาเหมือนด้วง มนุษย์เรากินแมลงมานานหลายร้อยปีแล้ว ทุกอย่างตั้งแต่ตั๊กแตนจนถึงด้วง ปลวก หนอนผีเสื้อ และแมลงปอ ถึงขนาดมีคำว่าเปิบแมลงกู้โลก มีคนบริโภคแมลงเกือบ สองพัน ชนิดไปทั่วทั้งเอเชีย แอฟริกา เม็กซิโก และอเมริกาใต้ ซึ่งรวมไปถึงผีเสื้อกับตัวมอส สองร้อยสามสิบห้า ชนิด ด้วง สามร้อยสี่สิบสี่ ชนิด มด ผึ้ง และตัวต่อ สามร้อยสิบสาม ตั๊กแตน จิ้งหรีด และแมลงสาบ สองร้อยสามสิบเก้า ปลวก สามสิบเก้า กับแมลงปอ ยี่สิบเก้า แถมมีจักจั่นด้วย ใครก็ได้เรียกบริษัทกำจัดแมลงที ทีนี้เรามาดูประโยชน์ในการบริโภคแมลงที่เราทุกคนไม่อยากกินมันบ้าง แมลงเป็นแหล่งโปรตีนที่ยั่งยืนมากกว่าในภาวะที่ประชากรบนโลกกำลังเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับแหล่งโปรตีนอื่นๆที่คนเรายอมรับ นอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนแล้ว แมลงยังเป็นแหล่งไขมันกับพลังงาน ไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุอันมหาศาล ไม่ค่อยมีความเสี่ยงเรื่องโรคหรือไวรัสอย่างเช่นหวัดหมู เนื่องจากพันธุกรรมในตัวของแมลงนั้นแตกต่างจากมนุษย์ของเรามาก ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการทำฟาร์มแมลงเพื่อเป็นอาหารมีน้อยกว่าการทำปศุสัตว์ เพราะมันผลิตก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า และต้องการน้ำน้อยกว่าถึง เก้าสิบห้ เปอร์เซ็นต์ ร่างกายของจิ้งหรีดนั้นกินได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับร่างกายของวัวที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และร่างกายของไก่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงก็คือแมลงอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการเลี้ยงประชากร ซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว ความต้องการเนื้อที่เป็นแหล่งโปรตีนก็เพิ่มขึ้น หากทุกคนเริ่มกินเนื้อมากพอๆกับชาวอเมริกัน เราต้องใช้ที่ดินมากกว่าที่ดินซึ่งโลกเรามีอยู่ตอนนี้ ทีนี้ถ้าคุณมองข้ามเรื่องชุนแหวะไป คุณก็จะมองเห็นข้อดีในการเลือกแมลงเหล่านี้เป็นแหล่งอาหาร คิดงั้นไหมล่ะ สัตว์กินพวกเดียวกันได้ยังไง เคยคิดไหมว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามนุษย์กินมนุษย์อีกคนเพื่อความอยู่รอด มันคงน่าขยะแขยงมาก อย่างไรก็ตาม ในอาณาจักรสัตว์โลกการกินพวกเดียวกันเป็นเรื่องปกติ มีสัตว์มากมายกินพวกเดียวกันเองเพื่อความอยู่รอด หรือเพื่อปกป้องบ้านของมันจากนักล่า แต่เธอคงนึกไม่ถึงแน่ว่าสัตว์ห้าชนิดนี้จะเห็นพวกเดียวกันเองเป็นแหล่งอาหาร แฮมสเตอร์ แม้พวกมันจะน่ารัก แต่แฮมสเตอร์ส่วนใหญ่กินพวกเดียวกัน ทั้งแฮมสเตอร์ตัวผู้และตัวเมียกินลูกของมันหากลูกอ่อนแอหรือป่วย ตัวเมียอาจฆ่าลูกของมันถ้ามีมากเกินไปเพราะมันไม่สามารถปกป้องตัวเองได้จนทำให้เกิดความเสี่ยง ตั๊กแตนตำข้าว แม้ชื่อมันจะดูเป็นตั๊กแตนธรรมดา แต่บางครั้งตั๊กแตนตำข้าวตัวเมียจะกัดหัวตัวผู้ที่เป็นคู่ของมันทันทีหลังจากที่ผสมพันธุ์กันเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้ตัวมันและลูกๆของมัน และนี่เป็นแหล่งอาหารที่หาง่ายเพราะตัวผู้จะตัวเล็กกว่ามากด้วย กระต่ายมันอาจจะดูน่ารักและสะอาดมากด้วย สะอาดมากเสียจนแม่กินลูกกระต่ายเพื่อให้รังมันสะอาดหลังคลอดลูก บางครั้งแม่กระต่ายจะกินลูกอ่อนของมันหากมันรู้ว่ามีนักล่าอยู่เพื่อจะปกป้องตัวเองและลูกตัวอื่น เรายังรู้อีกว่ากระต่ายกินลูกของมันถ้ามันหิวมาก กระหายหรือหนาว หมีขั้วโลก ไม่นานมานี้เพิ่งมีการบันทึกภาพของหมีขั้วโลกที่ต้องจำใจกินลูกเนื่องจากภาวะโลกร้อน พวกมันล่าแมวน้ำได้ลำบากกว่าเดิม เนื่องจากแผ่นน้ำแข็งกำลังละลาย นอกจากนี้เพื่อความอยู่รอด พวกมันจึงต้องกินลูกตัวเอง ไก่ ไก่จะจิกไก่อีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นการแสดงอำนาจและลำดับในฝูง เหมือนภาษิตกระเรียนในฝูงไก่ ไก่ยังมีพฤติกรรมชอบเลียนแบบด้วย ดังนั้นถ้ามีไก่ตัวหนึ่งเริ่มจิกอีกตัวที่เหลือจะทำตาม ทำให้พวกมันกินพวกเดียวกันเอง นอกจากนี้เรายังรู้อีกว่าบางครั้งไก่ที่มีภาวะขาดแคลเซียมจะกินไข่ของมันเอง ดังนั้นหากเธอเสียใจที่กินไข่ ไม่ต้องห่วงไก่ก็กินไข่ด้วย
จากการเป็นเพื่อนท่องเที่ยวที่เจ๋งที่สุดไปจนถึงเพื่อนที่คุณชื่นชอบที่สุด สุนัขย่อมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ แต่คุณรู้จักเพื่อนสนิทของคุณดีแค่ไหน เรามีความจริงบางอย่างที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับสุนัขของคุณ เริ่มด้วย คุณรู้ไหมว่าสุนัขเป็นลูกหลานของหมาป่า งั้นเราไปลุยกันเลย หนึ่ง การเดินเล่นตอนเช้าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกมัน โดยเฉพาะการเดินแบบไกลๆ เรามั่นใจว่าคุณเองก็สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงใช้เวลานานในการหาจุดที่จะอุจจาระ การวิจัยพบว่าสุนัขเมื่อต้องการจะอุจจาระในสภาพแวดล้อมด้านนอก ก็จะทำในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็กของโลก ซึ่งหมายความว่าพวกมันชอบอุจจาระในแกนเหนือใต้ และหลีกเลี่ยงแกนตะวันออกตะวันตก ไม่แน่ใจว่าทำไม แต่ก็มีการศึกษาว่าทำไมพวกมันถึงมีนิสัยตลกๆแบบนี้ สอง คุณสามารถต้านทานดวงตาอันน่ารักคู่นั้นของสุนัขได้หรือไม่ ในขณะที่มนุษย์ทุกคนจ้องมองพวกมัน ดวงตาของลูกสุนัขก็จะปล่อยฮอร์โมนรักออกซิโตซินทันที นี่อาจเป็นเหตุผลที่พวกเราไม่สามารถต้านทานได้ และอาจจะตกหลุมรักพวกมันเข้าอย่างจัง ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับดวงตาของพวกมันก็คือ ธรรมชาตินั้นมีวิธีในการปกป้องพวกของมันเอง สุนัขมีเปลือกตาที่สามที่เรียกว่า nictitating membrane ซึ่งกวาดไปมาเพื่อปกป้องและรักษาความสะอาดของดวงตา สาม การทำหมันสุนัขช่วยให้ชีวิตของพวกมันยาวนานขึ้น และเป็นการควบคุมประชากรสุนัข ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นที่ต้องการของเจ้าของสุนัขหลายคน คุณเคยคิดบ้างไหมว่าอาจเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ทำมันกับสุนัขเพศเมีย คู่หรือลูกของมัน และปล่อยให้มีการแพร่พันธุ์อย่างต่อเนื่อง คุณจะมีบ้านที่เต็มไปด้วยสุนัข หกหมื่นเจ็ดพัน ตัวในเวลาเพียง หก ปี ครอบครัวใหญ่สุดๆไปเลย สี่ การดูสุนัขตอบสนองต่อเสียงแปลกๆ ด้วยการเคลื่อนไหวที่หูของพวกมัน อาจจะดูน่าขำใช่ไหม คุณรู้หรือไม่ว่าพวกมันทำได้อย่างไร จริงๆแล้วมันง่ายมากสำหรับพวกมัน สุนัขมีกล้ามเนื้อแยกกันมากกว่า สิบสอง ชิ้นที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของหู ทำให้พวกมันขยับไปทุกที่ที่เสียงมา ซึ่งก็อธิบายว่าทำไมพวกมันถึงไม่ชอบเสียงฟ้าร้อง อาจเป็นเพราะเสียงที่ดังออกมาทำให้หูที่ไวต่อเสียงของพวกมันเจ็บ ห้า เราได้ยินว่าเหล่านางฟ้าและเทวดาไม่มีปีก แต่พวกเขามีหนวด น่ารักสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่ทำไมสุนัขถึงมีหนวดเยอะ สิ่งที่พบในบริเวณปาก เหนือดวงตา และใต้ขากรรไกรนั้นไวต่อการสัมผัส และเรียกว่าวิบริเซ่ มันไวต่อความรู้สึก และมีความละเอียดอ่อนมาก จนสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของการไหลของอากาศ หก สุนัขมีพลังงานจำนวนมหาศาลที่ทำให้พวกมันตื่นตัวตลอดเวลาและในทุกช่วงระหว่างวัน พวกมันจะเหงื่อออกได้อย่างไร สุนัขต่างจากมนุษย์ เหงื่อพวกมันจะออกจากบริเวณที่ไม่มีขนเท่านั้น เช่น เหงื่อออกจากจมูกและอุ้งเท้า เจ็ด หลายๆ ครั้งที่เรารู้สึกว่าลูกสุนัขตัวเล็กของเราอาจจะกลัวความมืด แต่นี่คือความจริงที่น่าสนใจ จริงๆ แล้วสุนัขสามารถมองเห็นในที่มืดได้ด้วยความช่วยเหลือของทาพีทัมลูซิดัมซึ่งเป็นเยื่อคล้ายกระจกในดวงตาของสุนัข แปด สุนัขมีสัญชาตญาณในการตรวจสอบและจับความเจ็บป่วยและโรคของมนุษย์ เช่น โรคมะเร็งได้อย่างไร เซลล์มะเร็งปล่อยของเสียประเภทเมตาบอลิซึมไม่เหมือนกับเซลล์ที่มีสุขภาพดีในร่างกายมนุษย์ และนั่นทำให้สุนัขสามารถบอกได้ง่ายๆ โดยการดมกลิ่นของมนุษย์ เก้า เราทุกคนได้ยินเสียงสุนัขของเราหอนเมื่อมองไปที่ดวงจันทร์ จริงๆ แล้วเราคิดว่าเป็นเพราะพวกมันชอบดวงจันทร์ แต่มันก็เป็นไปได้ที่พวกมันจะหอนเนื่องจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ นี่อาจทำให้สุนัขนอนไม่หลับ และอาจทำให้พวกมันกระสับกระส่าย จึงนำไปสู่การหอน สิบ เมื่อลูกสุนัขของคุณนั่งถัดจากเท้าของคุณ คุณชอบมันใช่ไหม แต่มันมีความหมายเล็กๆ น้อยๆ สำหรับท่าทางหวานๆเหล่านั้น นักวิจัยกล่าวว่ามันเป็นวิธีที่สุนัขแสดงความเป็นเจ้าของกับมนุษย์ และถือเป็นบทบาทของการปกป้องและป้องกัน คุณนึกภาพนกที่ทำให้เครื่องบินตกได้หรือไม่ ฟังดูยากที่จะเชื่อใช่ไหมล่ะ สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เหล่านี้จะทำให้เครื่องบินขนาดใหญ่ตกลงมาได้อย่างไร เรามาดูกัน เมื่อนกชนเข้ากับกระจกหน้าห้องนักบิน หรือเครื่องยนต์ของเครื่องบินโดยไม่ตั้งใจ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Bird Strike การโจมตีจากนกทำให้เครื่องยนต์ขัดข้อง และทำให้เครื่องบินตกได้ นกบินไปบนท้องฟ้า ดังนั้นในทางเทคนิคแล้วเราอยู่ในพื้นที่ของพวกมัน รันเวย์สนามบินมีพื้นที่ประมาณ สามพัน เอเคอร์ และมันเต็มไปด้วยหญ้า แล้วจะทำอย่างไรให้นกอยู่ห่างออกไป อาจจะต้องมีเทคนิคเล็กน้อย แล้วเราจะหลีกเลี่ยง Bird Strike ได้อย่างไร ในขณะที่สนามบินบางแห่งใช้ลำโพงที่มีเดซิเบลเสียงสูง เพื่อให้นกอยู่ห่างจากรันเวย์ บางที่ถึงกับใช้ประทัดและปืนลูกซอง ท่าอากาศยานบางแห่งเลี้ยงแกะและสัตว์อื่นๆ เพื่อให้เล็มหญ้า เพื่อไม่ให้มีอาหารเหลือสำหรับนก สนามบินบางแห่งยังมีโดรนบนอากาศเพื่อป้องกันให้นกอยู่ห่างจากบริเวณสนามบิน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เนื่องจากนกยังสามารถบินเข้าและออกจากสนามบินได้ อย่างไรก็ตาม มนุษย์เราได้ค้นพบวิธีที่ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันนก การใช้เหยี่ยว ใช่ คุณได้ยินถูกต้องแล้ว สนามบินฝึกเหยี่ยว ซึ่งถือว่าเป็นนกล่าเหยื่อที่เร็วที่สุด ด้วยการบินสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ย พวกมันมีสายตาที่มองได้ไกลสุดๆ ซึ่งช่วยให้พวกมันเห็นนกที่มาจากระยะทางกว่า สอง ไมล์ เหยี่ยวเหล่านี้ดำเนินการโดยอาสาสมัครลาดตระเวนรันเวย์และได้รับการปล่อยเมื่อเครื่องบินกำลังขึ้นหรือลงจอด ความน่ากลัวของเหยี่ยวและสุนัขที่สนามบินทำให้มั่นใจได้ว่ารันเวย์จะปลอดจากปัญหานกดังกล่าว นี่ไม่เพียงแต่ป้องกันการเกิด Bird Strike แต่ช่วยชีวิตผู้โดยสารมากมาย นก และแน่นอนบริษัทเครื่องบินหลายล้านดอลลาร์ ตัวอย่างที่ได้รับความนิยมอย่างมากของ Bird Strike คือเหตุการณ์ที่แม่น้ำฮัดสันในปี สองพันเก้า ซึ่งเครื่องบินได้ชนฝูงนกโดยไม่ตั้งใจนำไปสู่การลงจอดฉุกเฉินในแม่น้ำ อย่างไรก็ตาม ส่วนที่ดีที่สุดคือทุกคนบนเที่ยวบินนั้นรอดชีวิต และได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นๆฟัง เยี่ยมไปเลยใช่ไหม เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจ
A inteligência animal é difícil de ser identificada, porque a inteligência assume diferentes formas. A inteligência pode incluir desde a compreensão da linguagem, cooperação até resolução de problemas e habilidades matemáticas. É fácil reconhecer inteligência em outros primatas, mas há muitas outras espécies que podem ser mais inteligentes do que você pensa. Vejamos alguns dos animais mais inteligentes. Macacos. O chimpanzé, o gorila bonobo e o orangotango já têm traços que associamos à inteligência básica. Eles têm grupos familiares próximos, têm grandes cérebros e hierarquias sociais. Eles usam ferramentas básicas como varas para erradicar os insetos, embora ainda não construam coisas. Alguns até argumentam que eles têm a capacidade de falar, embora não tenham cordas vocais desenvolvidas. Alguns símios foram ensinados a se comunicar usando a linguagem dos sinais. No entanto, enquanto estivermos por perto, não parece haver muito espaço para outra espécie inteligente. Nós humanos temos uma história de bem eliminar a competição. dois. Ursos. Os ursos compartilham os grandes cérebros, os laços familiares próximos e a dieta variável que marca muitos mamíferos. Eles já são espertos o suficiente para resolver problemas e inventam esquemas com múltiplas estratégias para roubar mel das abelhas. Eles também têm uma grande vantagem: são fortes e incrivelmente resistentes à temperatura. Em qualquer tipo de mudança climática, há animais que conseguem ser predadores inteligentes capazes de se adaptar a um novo mundo muito rapidamente. Em um mundo pós-humano com um aumento repentino de presas, talvez sejam os ursos que serão capazes de esquecer suas preocupações e suas lutas, passar menos tempo caçando por comida e mais tempo apenas sentados e pensando. três. Golfinhos. Pergunta rápida, quem é hoje a segunda criatura mais inteligente do planeta? Na verdade, são os golfinhos. Agora, como qualquer pessoa que já leu o Guia do Mochileiro das Galáxias sabe, os golfinhos já são bastante inteligentes. O quão inteligente ainda está para ser debatido. Sabemos que eles têm habilidades sociais altamente desenvolvidas e empregam táticas quando caçam, que qualquer treinador de futebol reconheceria prontamente. Eles também podem se comunicar uns com os outros e podem resolver enigmas com os quais até mesmo alguns de nós sofreriam em resolver. Os golfinhos têm tempo em suas ocupadas agendas para relaxar.
Eles foram descobertos jogando pega-pega e saltando para fora da água por nenhuma outra razão aparente que não seja apenas a pura diversão. A ciência estima que os golfinhos têm sido tão inteligentes quanto eles são há cerca de vinte milhões de anos. quatro. Cefalópodes. Muitos cientistas pensam que estes são a melhor aposta para quem desenvolverá a inteligência a seguir. Lulas, polvos e sépias já são bolas estranhas evolucionárias. Oito braços, três corações, sangue azul e cérebro muito grande. Elas chegaram onde estão hoje por serem inventivas. Portanto, faz sentido que continuem a fazê-lo no futuro. Eles já são conhecidos por usar ferramentas e não seria um grande salto para eles começarem a construir coisas se eles só tivessem a ideia. Eles também podem viajar em terra. É verdade, eles não são muito graciosos, mas isso não é nada que alguns milhões de anos de evolução não possam consertar. cinco. Formigas. Há outro tipo de animal no planeta com estruturas sociais tão complexas quanto as humanas. Eles vivem em grupos de milhões, constroem cidades, utilizam fazendas e até mesmo mantêm gado. São, naturalmente, formigas, cupins e até abelhas que constroem as colmeias. O estilo de inteligência delas é muito diferente do nosso. É conhecido como eusocialidade. Uma formiga individual não é muito inteligente, mas ao invés de trabalhar como indivíduo, estes insetos trabalham em grandes grupos organizados para o bem maior de sua colônia. Isto lhes permite construir sociedades complexas que se pode chamar de civilizações. Eles constroem formigueiros e morros como cidades. Eles cultivam algas como alimento. Mas existem algumas barreiras para os insetos para que eles tomem nosso lugar na Terra. E a principal delas é seu pequeno tamanho. É improvável que as formigas escrevam o próximo Harry Potter, é verdade. Mas as minas, as megaestruturas, as viagens espaciais, quem sabe?